ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เฮือนม้งนะ ม้งนี่สาวงามหลายๆเลย เราจะเห็นเยอะมากๆเลยในหลายๆแขวงภาคเหนือนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวพันเสียงขวางนี่หลายเลยเนาะ นี่แต่ละคนงามหลายเลย นี่คือมิสม้งเหรอ
แม่นแล้ว อันนี้แม่นมิสม้งเด้อ มิสม้งเวียงเทียนปี 2025 ของสวนบันดาเผ่า
อ๋อ ปีล่าสุดนี่เลยเป็นที่หนึ่งเลย
แม่น
โอ้ งาม แล้วคนนี้นะ
นี่เป็นมิสม้งลาวปี 2025 เด้อ
อ๋อ
โดยเฮาเป็นมิส เป็นฮองอันดับ 3 มิสม้งเวียงเทียนปี 2025
คนนี้
โดยเฮาเป็นฮองอันดับ 1 มิสม้งเวียงเทียน
อ๋อ แล้วคนนี้นะ อันนี้คือ
สบายดี นางดอจี ลาวหัว ฮองอันดับ 3 มิสม้งเวียงเทียน 2025 เด้อ
แสดงว่าเวทีนี้เป็นมิสม้งเวียงเทียนเนี่ย แสดงว่ามีแขวงอื่นๆที่ประกวดกันด้วยแม่นบ่
ใช่
อ๋อ อันนี้คือมาจากแขวงเดียวนะ ถ้าเกิดว่าทางด้านเซียงขวางหรือม้งอื่นๆเนี่ย เขาเจ้าก็จะมีเวทีในการประกวดคือกัน แล้วก็ส่งเข้ามาประกวดด้วย อ๋อ แสดงว่าเยอะมากๆเลยคุณ แล้วผมก็จะเห็นนะว่าชนเผ่าม้งเนี่ยอยู่ที่อเมริกานี่หลายเลย
ใช่
น้องปาเยงซาลอก็เป็นหนึ่งในชนเผ่าม้งคือกัน แล้วก็ได้ที่ 1 ด้วยนะ แล้วเขาก็ได้เข้ารอบ 16 คนสุดท้ายที่อเมริกาด้วยนะ ทำให้คนรู้จัก สปป.ลาว หลายเลย
มื้อนี้แม่นรู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจหลายเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่น้องมาร่วม น้องมามื้อวันเสาร์ แล้วก็มื้อนี้ และโดยพิเศษก็คือมื้อนี้มีหลากหลายคนที่บ่ธรรมดามาร่วมงาน และก็น้องๆ แบบว่าครบเลยเนาะ และก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าหาเฮือนชนเผ่า น้องก็ยังไปเลาะบ่อนครบเทื่อ เพราะฉะนั้นมื้อนี้จะหาโอกาสไปเลาะให้ครบเนาะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นหลาย เว้าได้แต่คำเดียว ตื่นเต้นแฮง
ยืนยันได้เลยครับว่ามิสม้งนี่งามหลายเลย ขอบใจ
ม้งที่ สปป.ลาว จะหน้าตาดีสวยงาม แต่ละคนแต่ละบ้านก็จะออกมา หรือว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนก็จะกลับมาเพื่อมาสืบสานประเพณีนี้ คล้ายๆกับปีใหม่ไทยหรือปีใหม่ลาว ที่อเมริกาถือว่าชนเผ่าม้งเนี่ยได้ไปทำชื่อเสียงมากมายในต่างแดน และก็รวมกลุ่มกันได้ใหญ่มากๆ ชนเผ่าม้งเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่มีความสำคัญในหลายชนเผ่า ม้งเป็นชนเผ่าที่มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ถิ่นฐานดั้งเดิมของชนเผ่าม้งเนี่ยมาจากประเทศจีน แต่ในศตวรรษที่ผ่านมาได้มีการอพยพลงมาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ลาว เวียดนาม และพม่าด้วย ใน สปป.ลาว ชนเผ่าม้งส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ภูเขาสูงที่ราบสูงในภาคเหนือและภาคกลางของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแขวงเชียงขวาง หลวงพระบาง และแขวงเวียงจันทน์ ชนเผ่าม้งในประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มชนพื้นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงทางภาคเหนือของประเทศ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ชาวม้งในประเทศไทยยังคงทำเกษตรกรรมในรูปแบบปลูกข้าว ข้าวโพด และพืชสวน ผักและผลไม้ นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์เพื่อการยังชีพอีกด้วย บางกลุ่มของชนเผ่าม้งก็มีการค้าขายผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรและหัตถกรรม เช่น ผ้าปักมือ เครื่องเงิน และสมุนไพร ส่วนประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าม้งที่อยู่ใน สปป.ลาว ประเพณีสำคัญของชนเผ่าม้งได้แก่ การเฉลิมฉลองปีใหม่ หรือที่ สปป.ลาวเราจะเรียกว่าบุญกินเจียง ซึ่งมักจะมีงานเต้นรำ แต่งตัวสวยงาม การเล่นเกมจับคู่ และการสวดมนต์เพื่อขอบคุณบรรพบุรุษ การดำรงชีวิตอยู่ที่นั่น ชนเผ่าม้งส่วนใหญ่ทำการเกษตรเป็นหลัก คล้ายๆกับเมืองไทยครับ ปลูกข้าว ข้าวโพด และพืชสวนเป็นหลัก นอกจากนี้ยังเป็นการเลี้ยงสัตว์เพื่อยังชีพ ปัญหาของความท้าทายเนี่ยชนเผ่าม้งในลาวยังเผชิญกับปัญหาหลากหลาย เช่นการเข้าถึงการศึกษาและการรักษาพยาบาล สิทธิในการทำกิน ปัญหาเหล่านี้ที่ทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของชนเผ่าม้งในพื้นที่ชนบทเนี่ยยังมีความยากลำบาก แต่ชนเผ่าม้งที่ สปป.ลาวนี่มีความเจริญมากมายเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ที่สุด และเป็นการรวมกลุ่มกันหลายๆพื้นที่ที่มีบุญประเพณีที่สืบสานต่อกันมา เราจะเห็นว่าชนเผ่าม้งในแต่ละปีจะมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นที่แขวงเชียงขวาง หลวงพระบาง หรือแขวงเวียงจันทร์ ทุกคนจะออกมาแต่งตัวอย่างสวยงาม พร้อมกับเครื่องประดับที่ทำออกมาเอง และออกมาสืบสานประเพณีกัน เราเรียกว่างานบุญกินเจียง ซึ่งจะแตกต่างกับที่ไทย ม้งที่ สปป.ลาวจะหน้าตาดีสวยงาม แต่ละคนแต่ละบ้านก็จะออกมา หรือว่าใครจะไปอยู่ที่ไหน ก็จะกลับมาเพื่อมาสืบสานประเพณีนี้ คล้ายๆกับปีใหม่ไทยหรือปีใหม่ลาว ซึ่งแต่ละคนที่ไปทำงานกันอยู่ที่ไกลๆ ก็จะกลับมาเพื่อเฉลิมฉลองในบุญนั้นๆ ในแต่ละปี ชนเผ่าม้งในสหรัฐอเมริกา เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประวัติการย้ายถิ่นที่น่าสนใจ และมีบทบาทสำคัญมากในชุมชนท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ชนเผ่าม้งจำนวนมากอพยพไปยังสหรัฐหลังสงครามเวียดนามในปี 1975 ซึ่งหลังจากสงครามสิ้นสุด ชาวม้งได้อพยพไปประเทศที่ 3 ส่วนใหญ่ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในรัฐมินนิโซตา แคลิฟอร์เนีย วิสคอนซิน เมืองที่ชุมชนม้งขนาดใหญ่ได้พักอาศัยได้แก่ เซนต์พอล มินนิอาโพลิส เพรสโต และซาคราเมนโต การอนุรักษ์วัฒนธรรมแม้จะย้ายมาอยู่ที่สหรัฐ แต่ชาวม้งก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตนไว้ อย่างเช่น การแต่งกายดั้งเดิม งานเทศกาลประจำปี งานแต่งงาน และการทำพิธีศพตามประเพณี ลูกหลานชาวม้งในสหรัฐได้รับการศึกษาภายในระบบของสหรัฐ และยังคงเรียนรู้ภาษาม้ง วัฒนธรรมผ่านครอบครัวและชุมชน มีองค์กรหลายแห่งที่สนับสนุนและช่วยเหลือชุมชนชาวม้งในสหรัฐ เช่น HAP Hmong American Partnership Hmong Culture Center และ Hmong National Development องค์กรเหล่านี้ช่วยในด้านการศึกษา การหางาน การปรับตัวเข้ากับสังคม และการรักษาวัฒนธรรม ส่วนใหญ่กิจกรรมชุมชนของชนเผ่าม้งในสหรัฐอเมริกานั้น มักจะมีกิจกรรมและเทศกาลต่างๆ เช่น การเฉลิมฉลองในวันปีใหม่ เช่น บุญกินเจียง เหมือนใน สปป.ลาวนั่นเอง ซึ่งเป็นโอกาสในการรวมตัวของคนในครอบครัว คนในประเทศเดียวกัน และยังคงสืบสานรักษาวัฒนธรรม ความสำเร็จของชนเผ่าม้งในสังคมที่สหรัฐอเมริกานั้น ชนเผ่าม้งรุ่นใหม่ๆในสหรัฐมีการศึกษาและประกอบอาชีพหลากหลาย รวมถึงเป็นครู นักวิทยาศาสตร์ นักธุรกิจ นักการเมือง บางคนได้กลายเป็นผู้นำและมีชื่อเสียงในชุมชน การมีส่วนร่วมทางการเมือง ชาวม้งในสหรัฐอเมริกาก็มีบทบาทในการเมืองท้องถิ่นเหมือนกัน และก้าวได้ไปสู่ระดับชาติ มีผู้แทนชาวม้งหลายคนได้รับเลือกตั้งเข้าไปสู่ตำแหน่งในรัฐบาลท้องถิ่น และความท้าทายของชนเผ่าม้งที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานั้น แม้จะมีความก้าวหน้า แต่ชาวม้งในสหรัฐยังเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ ความยากลำบากทางเศรษฐกิจ และการเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติ การสนับสนุนและความเข้าใจจากสังคม จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือชุมชนชาวม้งให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชาวม้งในสหรัฐแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามารถในการปรับตัว แม้จะเผชิญกับความยากลำบากหลายประการ ความร่วมมือกันระหว่างชาวม้งและชุมชนท้องถิ่น จะช่วยสร้างสังคมที่เป็นธรรมและมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
เพราะที่นี่คือสวนพฤกษาจะเปิดหอวัฒนธรรมของชนเผ่าถึง 50 ชนเผ่าด้วยกัน ชนเผ่าแต่ละชนเผ่าเป็นยังไง เครื่องแต่งกายเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง เพราะว่าที่นี่ได้มีเรือนลาว ท่านภูวงเจ้าของสวนพฤกษา เขาได้สร้างที่นี่ให้กลายเป็นหมู่บ้านลาวครับ โดยการที่เอาเอกลักษณ์ของชนเผ่าลาว แต่ละชนเผ่าเอาเข้ามารวมไว้ที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือนลาว ความแตกต่าง ลายผ้าที่เป็นความเป็นอยู่ และขณะเดียวกันการทำมาหากินในแต่ละวันนะ และตอนนี้นะผมมาในชุดชนเผ่าม้งครับ โห หล่อหลาย ภาษาลาวเรียกว่าเจ้าซูเด้อ เจ้าซูแปลว่าหล่อหลาย ซึ่งชุดเนี่ยงามหลายๆเลย แล้วชนเผ่าม้งเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่ เราจะสังเกตได้เห็นทันทีเลยว่าเป็นชนเผ่าม้งนะ และชนเผ่าม้งเนี่ยจะอาศัยอยู่หลายมากๆ เยอะมากๆ อยู่ที่แขวงเชียงขวางครับ จะถือว่าเป็นลาวสูงนะ ทางด้านแขวงเชียงขวาง ทางด้านหัวพัน แต่จริงๆ แล้วนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็จะมีชนเผ่าม้งหลายเหมือนกันนะ และผมก็รู้มาว่าที่อเมริกาหรือต่างประเทศ ชนเผ่าม้งนี่ก็ไปแพร่กระจายอยู่ที่อเมริกาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ แล้วก็น้องปาเยงซาลอ นางสาวมิสลาวยูนิเวิร์สที่ได้ตำแหน่งมานะฮะ ก็เป็นชนเผ่าม้งด้วยครับ
ຂອບໃຈ ຕິດຕາມອ້າຍຄືກັນ ເພາະອ້າຍມັກເວົ້າເຖິງຂ່າວ ເຖິງກ່ຽວກັບລາວກັບໄທຫັ້ນນະ ມັກອ້າຍຫຼາຍ.
โดย โอ้ย ขอบใจหลาย แล้วก็ผลงานตอนนี้ก็คือว่าเป็น Miss Universe ลาว
ແມ່ນແລ້ວ นะฮะ I wish you all the best as well, and thank you so much for coming to our country, for visiting Laos.
Love Laos so much.
Thank you so much. We are very grateful and you are very welcome.
ว้าว ที่นี่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ คุณมาได้เลยนะ แล้วคุณจะมาพบกับ 50 ชนเผ่านะครับ มาที่นี่ที่เดียวคุณจะรู้เลยว่าที่ สปป ลาวเนี่ยมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็แต่ละชนเผ่าเนี่ยจะอยู่ในแต่ละพื้นที่ และวิธีการหรือการใช้ชีวิต วัฒนธรรม วิถีปฏิบัตินี่ต่างกันเลยนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาพาไปดูเลยนะว่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราจะเห็นว่าน้องๆ แต่ละคนนะ แต่งตัวกันแบบว่าต่างกันหมดเลย แต่ขณะเดียวกันก็คล้ายกันหมดฮะ จะพาไปดูนะ วันนี้นะเป็นไงบ้าง เห็นท่านภูวงเขาบอกว่าวันนี้เอามาถึง 20 กว่าชนเผ่า 30 ชนเผ่าด้วยกัน เพื่อมาแต่ละชนเผ่าเนี่ยเข้ามานะฮะ รับรู้นะครับว่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยมีประวัติยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันเลยครับ เราจะเห็นว่าเผ่าม้งเนี่ยจะค่อนข้างหลายนะ อยู่ที่เชียงขวาง ซำเหนือ อยู่ทางด้านภาคเหนือนะ ที่นี่ที่สวนพฤกษาเนี่ยชนเผ่าม้งจะค่อนข้างหลายเลย เพราะว่าแถวๆนี้นะฮะ เขามีงานบุญกินเจียงงานทุกๆปีนะ แถวชนเผ่าม้งเนี่ยก็จะเข้ามาที่นี่เยอะมากที่สุดเลยครับ และนี่อีกหนึ่งเรือนนะ เรือนเผ่าม้งครับ เดี๋ยวเราไปดูเรือนอื่นๆอีกนะ ไป